การทำผ่าตัดต้อเนื้อมักทำผ่าตัดเป็นแบบผู้ป่วยนอก ทำผ่าตัดแล้วกลับบ้านได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล การดูแลปฏิบัติตัวหลังทำผ่าตัดต้อเนื้อ หลังผ่าตัด แพทย์จะปิดตาแน่นไว้หนึ่งคืน จำเป็นต้องมีญาติหรือผู้ดูแลใกล้ชิด เพื่อขับรถพาผู้ป่วยกลับบ้าน ระวังไม่ให้ผ้าปิดตาเปียกน้ำ เช้าวันรุ่งขึ้นล้างมือให้สะอาด เพื่อทำการเปิดตา เช็ดตาอย่างน้อยวันละสองครั้งด้วยสำลีและน้ำเกลือปราศจากเชื้อ บางรายแพทย์อาจจะแนะนำให้มาเปิดตาที่โรงพยาบาล ในรายที่มีการเย็บ แพทย์จะนัดมาตัดไหม หลังทำผ่าตัด สิบถึงสิบสี่ วัน วิธีการเช็ดทำความสะอาดเปลือกตาและรอบๆดวงตาด้วยวิธีการปราศจากเชื้อ เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมาก เนื่องจากว่าหลังทำผ่าตัดห้ามโดนน้ำอย่างน้อย สอง สัปดาห์ ดังนั้นจึงต้องพิถีพิถันในการทำความสะอาดดวงตา หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ แล้วเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด สอง เปิดฝาครอบตาออกอย่างระมัดระวัง สาม เปิดฝาขวดน้ำเกลือวางฝาหงายขึ้น หรือตะแคงห้ามวางฝาคว่ำลงกับพื้นเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโรค สี่ แกะห่อไม้พันสำลีหรือสำลีปราศจากเชื้อ หยิบไม้พันสำลี เทน้ำเกลือลงไปบนปลายสำลี ระวังไม่ให้มือสัมผัสถูกบริเวณที่ใช้เช็ดตา สำลีก้อนที่หนึ่ง เช็ดจากหัวตาออกทางดั้งจมูก สำลีก้อนที่สอง บอกให้ผู้ป่วยมองปลายเท้า ใช้หัวแม่มือดึงหนังตาบนขึ้นเช็ดจากขอบตาบนจากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่สาม เช็ดบริเวณถัดจากสำลีก้อนที่สองขึ้นไป จากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่สี่ เช็ดขอบตาล่าง โดยบอกให้ผู้ป่วยมองขึ้น ด้านบนใช้นิ้วมือดึงหนังตาล่างลง เช็ดจากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่ห้า เช็ดบริเวณถัดจากสำลีก้อนที่สี่ลงมา จากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่หกเช็ดจากหัวคิ้วลงมาข้างดั้งจมูกของตาข้างที่ผ่าตัด